สวัสดีจ้า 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 แฟนเพจสีนากพันไม้นาสารนะคะ รุ่นหมอนทองเลี้ยงแดดถุงเบอร์สิบหก สิบหก สิบหก ไม่ใช่เด็กอายุสิบหกนะคะ นี่คือต้นทุเรียนถุงเบอร์สิบหกนะคะ นี่
หนักไหม
หนักมากค่ะ ประมาณยี่สิบกิโลได้อะค่ะ
<laughs>
นี่
โอ้โห พุ่ม
ทุเรียนหมอนทองเลี้ยงแดดนะคะ ขนาดความสูงอยู่ที่เริ่มต้นที่หนึ่งร้อยหกสิบถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ
แล้วก็สองเมตร
ถึง เกือบสองเมตรค่ะลูกค้าค่ะ
ครับ
เลี้ยงแดดเลยค่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ รุ่นนี้นะคะ ราคาขายอยู่แปดร้อยห้าสิบบาทนะคะ กิ่งกระโดงทุกต้น พูดเลยว่ากิ่งกระโดงทุกต้นนะคะ นี่ รุ่นนี้
มีไม่เยอะนะสนใจต้องทักเข้ามาแล้ว
มีไม่เยอะนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเราจะ เปิด จองให้เราจะเอาใส่เข่งให้กับลูกค้าที่เปิดจองอยู่นะคะ ตอนนี้นะคะ รุ่นนี้นะคะแปดร้อยห้าสิบเดี๋ยวไปดูอีกรุ่นหนึ่งที่ใส่เข่ง
แข็ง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 ไหมเนี่ย
แข็งโป๊กเลย
เออดูไม่มีแบบว่า
แข็งเลยค่ะ ชุบแข็งโป๊กเห็นไหมคะเลิศอ่ะลูกค้ามาดูอีกอีกทีอีกอีกอีกรุ่นหนึ่ง
โอ้โหไป
เดี๋ยวมาดูอีกรุ่นหนึ่ง
รุ่นเข่ง รุ่นเข่งเนาะ
ค่ะ
พาดูรุ่นเข่งพาดูรุ่นเข่ง
รุ่นแข่ง เลี้ยงในสเลนเดี๋ยวเราก็จะเอาออกแดดแล้ว นะคะ นี่
โอ้โหต้นนี้ใหญ่มากต้นนี้สวยเนาะ
ทุเรียนหมอนทองโอ้โหหนัก
หนักหนักหนัก
ลูกค้าสังเกตดูนะคะ ลักษณะของเขาเป็นทรงพุ่มกระโดงสวยงามสวยกระลิกกิ๊กกีนะคะ ลูกค้าดูค่ะ ระบบรากของเขา
โอ้โห รากเต็มนะรากเต็ม
แทงนะคะ เต็มแล้วค่ะ เราจะไม่ขายแบบว่าใส่ถุงใส่ กระถางแล้วเอาขายเลยไม่เอานะคะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เราต้องรอให้รากเดินเต็มดีก่อนนะคะ ถึงจะขายลูกค้าได้นะคะ
อย่างนั้นก็คือคือสี่เดือนที่เราตั้งไว้
อย่างน้อยๆอย่างต่ำนี่สี่เดือนนะคะ สี่เดือนนี่คืออยากอยากคือลูกค้าถ้าลูกค้าอยากได้จริงๆอะนะคะ
ขับจองเลยผมกำลังทำนี่
นี่ นี่
นี่คือขายได้แล้วเหรอ
ขายได้แล้วค่ะ ลูกค้าท่านไหนอยากได้ทุเรียนรุ่นนี้นะคะ
ก็มีเท่านี้
ราคาเท่าไหร่ดีคะแอดมิน
ตัวนี้จะสองพันแล้วก็มีตัวพันห้าด้วย
มันมีราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท และก็
อ่า
สองพัน บาทนะคะ
อืม
เป็นทุเรียนหมอนทองนะคะ มีทั้งพุ่มเตี้ยพุ่ม ใหญ่สูงนะคะ
โอ้โห
โอ้โห
ยอดเดินดีเนาะ
สวยงามมาก
ยอดเดินดี
มีเยอะนะคะ มีเยอะ
นู่นครับทำไว้เยอะนะครับ
เดี๋ยวเราจะย้ายออกไป
ผมจะบอกให้นะครับทางนี้ส่งส่งไปรษณีย์ถ้าส่งไปรษณีย์ต้องขอเป็นต้นเล็กนะครับต้องขอเป็นต้นเล็กแบบนี้พุ่มเตี้ยเอายกมา
ไหว ไหว
นี่ครับเป็นพุ่มเตี้ยนี่จะส่งไปรษณีย์ได้ประมาณ สามถึงสี่ต้น
ลูกค้าดู ลูกค้าดู ไม่ได้อวยของตัวเองนะคะ มันสวยจริงๆรุ่นนี้สามารถส่งทางรถไฟนะคะหนึ่งสองทางไปรษณีย์ได้นะคะเหมากรงไปนะคะใส่ได้
นี่คนส่งส่งส่งทางไหนได้บ้าง เหมากรง
สี่ต้นได้ไหม
ได้
นะคะ
สี่ต้นน่าจะได้สามต้น
นะ สามต้นอ่ะนะสามต้นใส่โคกไปได้นะคะ
แต่ถ้าส่งไปรษณีย์ระบุนะครับว่าต้อง
ต้องพุ่มทรงพุ่มเตี้ย
ต้องเป็นเตี้ยนะครับแต่ถ้าส่งรถรถไฟนะครับพุ่มใหญ่ได้นะครับ
จ้ะ โอเคนะคะ อัปเดตวิดีโอยั่วๆบดๆให้กับลูกค้าดูนะคะ
สวยมาก
รุ่นนี้นะคะ สวยงามมากนะคะท่านไหนสนใจนะคะ เราเปิดขายได้แล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะ เริ่มต้นที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถึง สองพัน บาทนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ้าว